กราบนมัสการหลวงปู่ค่ะแล้วก็พี่น้องนะคะทุกจังหวัดนะคะจริงๆแล้วในการจัดเวทีทั้งสองครั้งมันเป็นนิมิตหมายที่ดีเลยนะคะประชาชนทุกคนตั้งความหวังโดยเฉพาะพวกเราตั้งความหวังกับหลวงปู่ไว้มากนะคะทั้งแดงแล้วก็ทุกสีหวังว่าน้ำมันจะลงราคาแล้วก็ คิดว่าที่ผ่านมาเสียความรู้สึกกับลุงสนธิมากจริงๆแล้วคือพันธมิตรตัวแท้ตัวจริงร่วมต่อสู้กับลุงมาตลอด แต่เมื่อ5 ชั่วโมงที่ผ่านมาเนี่ยลุงให้ ออก ข่าวออกสื่อว่า หลวงปู่ จัดเสวนา คือรับจ้างทางปตท.มาจัดเสวนาครั้งนี้ เสียความรู้สึกกับลุงมากพยายามประสานกับลุงทำไมลุงคิดอย่างนี้ลุงคิดอะไรอยู่ นะคะแต่เราชาวจังหวัดนครสวรรค์ รู้มาว่าที่ผ่านมาทุกครั้งตั้งแต่สุโขทัยจนถึงรัตนโกสินทร์จะมีพระเข้ามานะคะเป็นผู้ร่วมกู้ชาติกู้บ้านเมืองเสมอค่ะเราทุกคนน้อมรับในหลวงปู่แล้วก็ศรัทธาในการที่หลวงปู่จะนำชาติบ้านเมืองไปนะคะค่ะก็ขอฝากหลวงปู่ไว้ด้วยนะคะสู้ต่อไปค่ะพวกเราทุกคนเป็นกำลังใจให้นะคะกราบขอบพระคุณค่ะ
เชิญไป นครปฐมไม่มีอะไรเลยเหรอ ส่งไลน์เหรอ อ้าวเชิญข้างหลัง อ๋อ
นมัสการหลวงปู่ครับ ก็อย่างที่ผม กราบเรียนนะครับคือผมต้องการให้สามสภาร่างให้ออกมาเป็นกฎหมายให้ได้ เนี่ยครับคือจุดมุ่งหมายครับที่ผมต้องการ อย่างที่หลวงปู่เสนอมาครับ ขอบคุณครับ
ครับผมปิยะพงษ์สำลีครับวันนี้ผมคิดว่าสองกระแสเนี่ยยืนคนละมุมเลย นะครับแล้วก็พอยึดติดกับสิ่งนั้นเนี่ยมันไม่สร้างสรรค์สิ่งใหม่ นะครับผมเห็นด้วยกับแนวของหลวงปู่นะครับ เรื่องการเจรจาโดยมีจุดยืนเรื่องผลประโยชน์ของประชาชนเป็นหลักนะครับแล้วก็สิ่งนี้ต้องการกระบวนการเรียนรู้ที่สูงนะครับผมคิดว่า แนวทางนี้สำคัญนะครับแล้วก็ผมคิดว่าเรื่องพลังงานผมยกตัวอย่างนิดนึงนะครับ ในประเทศเยอรมันเนี่ยนะ ครับ เยอรมันเนี่ยมีนิวเคลียร์โรงไฟฟ้านิวเคลียร์หลายโรงนะครับ แต่เขายืนยันโรงไฟฟ้านิวเคลียร์ ลงไปทุกๆ3 ปีนะครับ โดยเขาบอกว่าถ้าตั้งเป้าลดนิวเคลียร์ ก็ต้องมีกระบวนการคิดค้นที่จะสร้างพลังงานทางเลือก เพราะว่าพลังงานเป็นสิ่งที่จำเป็นสำหรับลูกหลานอนาคตการคิดและก็สร้างสรรค์เพื่อ เพื่ออนาคตเนี่ยเป็นเรื่องสำคัญนะครับผมก็เห็นด้วยกับแนวทางนี้แล้วก็ผมคิดว่าสองขบวนที่เคลื่อนเราก็ฟังทั้งสองขบวนนะครับเราฟังทั้งสองขบวนแต่เรามีจุดยืนแล้วก็สร้างสรรค์ของเรากันเองผมคิดว่าอันนี้น่าจะเป็นแนวทางที่ไปได้นะครับแล้วก็การจัดในประเทศซึ่งมีเรื่องยุ่งๆแล้วก็ซับซ้อนหลายเรื่องเนี่ยผมคิดว่าการเจรจาอยู่บนพื้นฐานการฟังแล้วก็คิดวิเคราะห์ เพื่อหาทางออกร่วมๆกันเป็นทางเลือกแล้วก็เป็นทางรอดน่าจะเป็นทางออกครับ ขอบคุณมากครับ
คนอื่นมีอะไรไหม ไม่ถาม
ครับ คือพอจบ สัมมนาเสวนาวันนั้นนะผมก็คุยกับพี่ทางปทุมธานีว่า ต่อจากนี้เลือกหลาย ๆ อย่างมานั่งดูว่าข้อดีข้อเสีย แล้วก็สรุปให้ทางคสช.ไปเลยครับเพราะ
วิธีคิดของฉันอย่างนี้วันอังคารเนี่ยอยากจะเชิญทุกคนมาด้วยก็เราจะมาเสนอในแนวที่เรา
ครับผม
เสนอกันคือวางแผนกัน จะตั้งประเด็นถามเขาแล้วก็ให้เขาหาคำตอบให้เราเลยทันทีตัวอย่างเช่นถ้ารัฐจำเป็นจะต้องปล่อยลอยตัวพลังงาน ถ้ารัฐจำเป็นจะต้องปล่อยลอยตัวพลังงานตามกลไกการตลาดเพราะรัฐอ้างว่ามันไม่มีเงินมันจะ support เพราะเราต้องยอมรับว่าเวลานี้เนี่ยบ้านเมืองเรามันไม่ใช่ร่ำรวยเพราะรัฐบาลที่ผ่านมาถลุงไปตั้งหลายแสนล้าน มันไม่ได้มีเงินมากพอที่จะไปทำเรื่องอื่นๆเยอะนักแม้ การจะมาอุดหนุนราคาพลังงานแบบที่ ประเทศมาเลเซียเขาทำเนี่ยเขารวยเขาทำได้ของเราเนี่ยมันยังไม่ได้รวยขนาดนั้นมันทำไม่ได้เมื่อทำไม่ได้แล้วจะเป็นจะต้องอย่างไร เราก็จะถามเขาว่าเอาละเมื่อจะต้องการลอยตัวราคาพลังงานทุกชนิดเพื่อให้เป็นไปตามกลไกการตลาดอย่างที่ฝ่าย ก็เรียกว่าฝ่ายผลประโยชน์พลังงานเสนอต่อรัฐ แล้วคุณมีทางที่จะช่วยเหลือ พี่น้องประชาชนคนรายได้น้อยไหมเอาอะไรมาเป็นตัวกำหนดเหมือนเช่นจัดรายการหรือออกรายการของบูสกายว่าก็ถ้าเป็นทางออกของฉันเป็นทางรอดของประชาชนคนยากจนก็กำหนดมาเลยว่ารายได้ขั้นต่ำเท่าไหร่จึงจะช่วยเหลือกี่เปอร์เซ็นต์รายได้ขั้นต่ำเท่าไหร่คุณจะช่วยเหลือกี่เปอร์เซ็นต์อย่างนี้เป็นต้น แล้วก็ปตท.ปิโตรเคมีก็ต้องสนับสนุนพลังงานทางเลือก ควบคู่กันไปด้วย เช่นในบ้านของคนยากคนจนอาจจะมีโซลาร์เซลล์โซลาร์ฟาร์มเพื่อจะเก็บพลังงานเหล่านั้นเอามาใช้ยามหุงต้ม เพราะเขาไม่สามารถจะเอามา ทำแบบบ้านนอกอย่างพวกเราได้ก็คือทำก๊าซขี้หมูขี้ไก่อะไรเนี่ยก็ทำไม่ได้ในกรุงเทพอย่างเงี้ยก็แจกโซลาร์เซลล์โซลาร์ฟาร์มไปตามหลังคาบ้านหรือว่าหลายหลัง5หลังต่อ1เจ้าแล้วก็สามารถผลิตพลังงานเพื่อจะเอาไว้ใช้ภายในบ้านเองอย่างนี้ก็ได้แต่ว่าปตท.โดยปิโตรเคมีต้องฟักเงินเอง ถามว่าเพราะอะไรก็เพราะว่าเขาเอาพลังงานของบรรพบุรุษเราไปใช้กำไรมหาศาลแล้ว นี่คือข้อเสนอที่อยากจะพูดกับเขา อันนี้คือสิ่งที่ตั้งใจไว้ในใจและอีกเรื่องหนึ่งก็คือถ้าจำเป็นจะต้องหาพลังงานทางเลือก รัฐจะต้องพัฒนาพลังงานทางเลือกโดยเอาเงินของปตท.เอง เอาเงินของผู้ที่ได้รับสัมปทานปิโตรเคมีทั้งหลายที่ไม่ใช่ภาษีไม่ใช่สัมปทานไม่ใช่ค่าภาคหลวง ไม่ใช่เงินส่วนแบ่งของการถือหุ้นของรัฐแต่เป็นเงินกำไรของส่วนของปิโตรเคมีเอามาสนับสนุน มาสนับสนุนพลังงานทางเลือกตามชุมชนตามจังหวัดต่างๆให้มันเกิดให้ได้อย่างนี้เป็นต้นซึ่งเราจะเสนอเขาอย่างนี้ เราหลวงปู่ก็แจ้งไปเมื่อเช้าแล้ว แจ้งกับหม่อมโจไปเมื่อเช้าแล้วว่า ฉันต้องการให้ออกมาเป็นผลงานในเร็ววันด้วยอย่างนี้ก็ถือว่าวิธีเจรจาของฉันได้ผลมากกว่าวิธีชวนทะเลาะของเขา ถ้าทำให้เสร็จทำให้ได้เพราะงั้นเราจะสู้กันด้วยผลงานเราจะไม่สู้กันด้วยวิวาทะ พี่น้องทั้งหลายพร้อมจะสู้ไหมล่ะ ฮะ เราจะไม่สู้กันด้วยการมานั่งวิวาทะสร้างปัญหาแต่เราจะสู้กันด้วยผลงานเราจะหาผลงานทำผลงานทำให้ประชาชนจับต้องได้ อย่างชัดเจนเหมือนอย่างที่หลวงปู่ไปที่แม่วินบอกว่าเขาจะสร้างซื้อเตาเผาขยะ6 ล้านหลวงปู่บอกเอาไว้ก่อน ขยะมีปริมาณเท่าไหร่วันละ300 ตันเก็บไม่ได้300 ตันนี่มันสามารถผลิตไฟฟ้าได้อย่างน้อย5 กิโลวัตต์5 เมกะวัตต์ มันสามารถเอามาใช้ได้ เพิ่มทุนไปอีกหน่อยเดี๋ยวจะคุยกับฝ่ายปิโตรเคมี ทำตัวอย่างตัวนี้ให้ดูหน่อยได้ไหม อย่างนี้เป็นต้น เอาขยะมาเป็นประโยชน์แล้วทำให้เห็นชัดๆอย่างนี้ทีนี้มันก็จะ เป็นโมเดลต้นแบบ เราอย่าไปทะเลาะกับเขา อย่าไปต่อล้อต่อเถียง ส่วนในส่วนที่มันจะด่าฉันยังไงก็เรื่องของมันเป็นเรื่องของมันเพราะว่าถ้ามันยังเรียกฉันว่าคำว่าพ่อแม่ครูบาอาจารย์แล้วมันยิ่งด่าฉันมากๆเข้า เดี๋ยวสังคมเขาก็ถมถุยมันเองแหละคนมีสติปัญญามีธรรมะในใจเขาจะรู้ดีว่าไอ้ศิษย์กตัญญูกับศิษย์อกตัญญูมันแตกต่างกันอย่างไร เนี่ยเราไม่ต้องไปโต้เถียงไม่ต้องไปอะไรกันมัน ถามว่าทุกวันนี้ฉันยังใช้รถมันอยู่ <laughs> ขืนไปเถียงกับมันเดี๋ยวมันยึดรถกลับแล้วฉันไม่มีรถ <laughs> เพราะว่าใช้รถมันมานานเป็น10 ปีแล้ว เราก็ต้องอาศัยรถของเขาอยู่งั้นก็ปล่อยมันมันก็คงเราก็รู้ว่าเขาก็ต้องปกป้องคนของเขา มันก็เป็นธรรมชาติอ่ะ เอาเป็นว่า วันอังคารนี้เรามาจะช่วยกันเราต้องมาคิดกันมาช่วยกันไปหาข้อมูลนำเสนอในมุมมองของเราอย่างเช่น อยู่ อะไร สมุทรสาครอย่างนี้เป็นต้น สมุทรสาครสมุทรสงครามมันมีวัตถุดิบอะไรมากที่สามารถจะมาทำเป็นพลังงานทางเลือกให้เกิดขึ้นให้ได้ ลม แดดหรือไม่ก็ของเสีย พวกน้ำหมักน้ำเน่าของเสียทั้งหลายเนี่ยมันสามารถมาสร้างเป็นก๊าซเป็นชีวมวลเป็นชีวภาพได้ที่จะมาก่อให้เกิดพลังงานได้เสนอ หาวิธีทำให้มันเป็นจังหวัดจังหวัดฉันจะให้เขาทำให้เป็นจังหวัดจังหวัด ส่วนเรื่องนโยบายระดับชาติก็ว่ากันไป แต่ต้องให้ทำให้เราดูให้จับต้องให้ได้ อันนี้คือข้อเรียกร้องข้อต่อรองที่เราจะคุยกับเขาวันอังคาร เขาพยายามคุยก็ไม่คุย ไม่คุยแล้วก็ไม่อยากคุย แล้วไม่รู้ว่าจะคุยเพื่อประโยชน์อะไรทั้งที่พยายามจะติดต่อมาก็ไม่อยากคุย เพราะว่าคุยมาหลายรอบแล้วแล้วฉันก็เป็นคนที่ค่อนข้างจะไม่ชอบใจตรงที่มาแหกตาฉัน มาหลอกลวงฉันคำถามที่ฉบับที่7ส่งมาให้ยืนยันแต่เวลาถามไม่คนละเรื่องกันเลย อย่างนี้เป็นต้น เพราะงั้นเราก็เลยคิดว่าเขาไม่จริงใจพอที่จะนำพาพลังงานบ้านเมืองหรือเปล่าเขาจริงใจที่พร้อมที่จะ หาคนถูกคนผิดเฉยๆหรือเปล่าที่ทางพลังงานบ้านเมืองมันจะเป็นยังไงมันยังไม่รู้ว่าชัดเจนยังไงหรือเปล่าวันนี้ถามว่าถ้าเราไปเอาความจริงจากท่อก๊าซลงเอาความจริงจากการ บริหารเงินกองทุนลงเนี่ย พลังงานมันจะไม่หมดไปจากแผ่นดินไหม นะ พลังงานมันจะมีคงที่ไหม มันจะเพิ่มขึ้นมาไหม มันจะเพิ่มยังไงอ่ะเมื่อเอาความจริงจากท่อก๊าซเอาความจริง ไม่ใช่คือถ้าไปเอาความจริงจากพวกนี้พลังงานที่มันจะมีอีก5 ปี 10 ปีที่บอกว่ารัฐบอกว่าจะหมดเนี่ยมันจะเพิ่มขึ้นมาไหม มันจะเพิ่มขึ้นมาไหมเพราะฝ่ายในโลกคุณมนูญบอกว่าไม่มีใครในโลกหรอกที่กล้าจะไปสั่งพลังงาน ก๊าซ LPG กับ NGV จากข้างนอกมาทำไอ้ปิโตรเคมีเพราะมันราคามันแพงมากก็ต้องใช้ภายในประเทศอย่างนี้เป็นต้น เมื่อเขาตั้งธงอย่างนี้แล้วเราจะปกป้องยังไงเราจะทำยังไงเมื่อรัฐห่อหมกกับเขาด้วยสมมุตินะ เพราะเขาอ้างว่า200,000 ล้านมันเป็นภาษีที่ได้จากปิโตรเคมี คนอีกหลายแสนคนที่จะต้องตกงานถ้ายกเลิกแล้วก็ไอ้รายได้ภาคประชาคม อาเซียนมันจะหายไปเพราะว่าการลงทุนมันจะต้องโยกย้ายฐานทันทีความเสียหายมันจะเกิดตามมามหาศาลแล้วรัฐก็คงจะต้องรักษาเรารู้อยู่แล้วว่ารัฐจะต้องรักษาสิ่งนี้เอาไว้มันคงไม่คิดเหมือนกับเราคิดหรอกว่าเอาละปิโตรเคมีให้ไปสั่งข้างนอกแล้วเก็บเอาไว้ให้ลูกหลานฉันข้างหลัง ผมไม่คิด เมื่อไม่คิดเราจะต้องทำยังไงหาประโยชน์จากสิ่งที่เขาคิดให้มันเป็นประโยชน์กับเราสูงสุดอย่างนั้นคุณเอาตังค์มา ไอ้เงินในกระเป๋าข้างขวาของคุณหรือข้างซ้ายของคุณน่ะเอา มาหาทางรอดของพลังงานทางเลือกให้เรา ทุ่มเทลงมากี่เปอร์เซ็นต์ต่อปีต้องกำหนดมาให้ชัดเจนคิดเป็นเปอร์เซ็นต์เลยไม่ต้องบอกว่าให้ เดี๋ยวไปให้ตรงไหนเอาไปทำแก๊สขี้หมูไอ้อย่างนี้ไม่เอา ต้องบอกมาเลยว่ากี่เปอร์เซ็นต์ต่อปีแล้วมันจะต้องเป็นเปอร์เซ็นต์พลังงานชดเชยกับพลังงานฟอสซิลกี่ครั้งกี่เปอร์เซ็นต์ นะเพื่อลดกระบวนการใช้พลังงานฟอสซิลอย่างนี้เป็นต้น คือทำให้ชัด หลวงปู่ที่ผ่านมาหลายเดือนที่ผ่านมาเนี่ยเพราะเราคิดว่าเรามีความรู้น้อย เราไม่รู้เรื่องพลังงานเจนจัดเหมือนกับพวกเขารู้เพราะเขาสู้ก่อนเราเขาทำกันมานานเราก็เลยหวังพึ่งเขา แต่เพราะหวังพึ่งเขานี่แหละ เขาก็เลยทิ่มเรา มันก็เลยคิดว่าต่อไปนี้ต้องใช้หลักที่พระผู้มีพระภาคเจ้าสอนว่าอัตตาหิอัตโนนาโถตนเป็นที่พึ่งของตน เราต้องพึ่งตัวเองแล้วล่ะ ถ้าเรามีเป้าประสงค์ชัดเจนมีวิธีคิดที่ แม่นยำและจับต้องได้จริงแล้วทุกคน คู่กรณีของเรายอมรับความคิดของเราด้วยปัญหามันอยู่ที่ว่าคิดที่จะจับผิด ปัญหาว่าไอ้คนที่จับมันยอมรับผิดไหม ถ้าเขาไม่รับผิดมึงจับให้ตายก็ไม่ได้แล้วจับมากี่ปีแล้วล่ะ จับมาตั้งแต่สมัยคุณปิยสวัสดิ์เป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงานกระทรวงพลังงานและทรัพยากรสิ่งแวดล้อมจนเวลานี้เขา มาเป็นแค่ ประธานบอร์ดปตท.เท่านั้นเนี่ยจับมากี่ปีเนี่ยเอาเขาติดคุกได้ไหมล่ะ แล้วยังต้องจับต่อไปอีกนานเท่าไหร่อ่ะ แล้วอีกไม่กี่ปีข้างหน้าเนี่ยฟ็อกซิลมันจะหมดแล้วนี่จะทำยังไงอ่ะ เอาก็บอกแล้วไงวันอังคารนี้เราจะนัดประชุมกัน วันที่30เนี่ยเวลาเท่าไหร่เขาแจ้งมา เราจะมาคุยกัน พวกเขาทุกคนจะมา แต่
คุยกับใครครับหลวงปู่ครับ
เอ้าก็ตั้งแต่รองปลัดกระทรวงตั้งแต่อธิบดีตั้งแต่การไฟฟ้าฝ่ายผลิตตั้งแต่ปตท.กลุ่มนั้นทั้งหมดต้องมาที่นี่ ที่จริงหลวงปู่นัดบ่ายโมงแต่เขาติดราชการ เราก็ ความจริงตรงนี้คือ
กระทรวงพลังงานเนี่ยครับต้องยืนยันให้กับ ประชาชนได้รับทราบจริงๆว่าปตท.เนี่ยหรือน้ำมันดิบหรือก๊าซเนี่ยฮะในประเทศไทยเนี่ย ขณะนี้สภาพเป็นยังไงมากน้อยแค่ไหน
ไปตั้งประเด็นมาไงไปตั้งประเด็นมาไม่ใช่มาถามอย่างนี้ถามอย่างนี้ก็เดี๋ยวก็ฝากกันบ้านหลวงปู่อีกเรียกมาคุยวันนี้ก็เพื่อให้ทุกคนไปช่วยกันตั้งประเด็นถาม
ครับ เอาละครับเพราะนั้นวันอังคารใช่ไหมฮะ
ใช่
วันที่30เราต้องมาช่วยค้นหาความจริงกันครับ
เอาถามที่ไม่ต้องเอาวิวาทะเอาถามที่เป็นประโยชน์อย่างเช่นเขาบอกว่าจะขึ้นราคาแก๊สบิด
ไม่เอาครับ ครับ
ไอ้แก๊ส LPG กับ NGV ก็ถามไปเลยว่าไอ้ ปากหลุมมันเท่าไหร่ แปรรูปแล้วมันเท่าไหร่ ผลิตออกมาแล้วเสียค่าการตลาดค่าภาษีแล้วต้องขายเท่าไหร่จริงๆถามไปเลยอย่างเงี้ยชัดๆไม่ต้องไปอะไรเยอะแยะ
ครับถ้าอย่างนั้นก็ต้องอิงคำถามของหลวงปู่ที่มีอยู่
ก็เดี๋ยวจะแจกให้เดี๋ยวเขาจะแจกให้แล้วก็เอามาช่วยกันตั้งประเด็นคำถาม
ครับครับ แล้วใครคิดอะไรได้ก็เพิ่มเติมเข้าไปครับ
ก็ถามอย่าหาคนผิดถามเพื่อจะต้องการก้าวไปข้างหน้า เพื่อประโยชน์ของคนที่ต้องอาศัยเราเพราะลูกหลานเรายังลำบากยังต้องลำบากแน่เหมือนอย่างที่หลวงปู่พูดใน หลังจากลงไปจากเวทีแล้วให้สัมภาษณ์ นายมนูญกับนายปิยสวัสดิ์ก็พยายามจะเชียร์เรื่องปิโตรเคมีว่ามันจำเป็นจะต้องมีใช่ไหมแล้วหลวงปู่ก็ตั้งประเด็นว่าเมื่อรู้มันจะหมดแล้วเอามาใช้ทำไม ไม่รักษาเอาไว้ให้เป็นมรดกของบรรพบุรุษส่งมอบต่อลูกหลานแต่ถ้าจำเป็นจะต้องใช้อย่างนั้นก็ต้องฟังกระเป๋าคุณมา อย่างนี้เป็นต้น ทำไมพวกเขาไม่มาถามไม่มาฟังอย่างที่เราถาม แล้วก็มากล่าวอ้างว่าเราไปรับตังค์เข้ามา โอ้กูรวยขนาดนั้นป่านนี้กูก็ไปอยู่แล้วครับ <laughs> เข้าป่าแล้วเราไม่ต้องมาขวนขวายเชิญ